สบายดี วันนี้เราก็มาชม พามาชมตลาดเช้าหลวงพระบางนะครับ
ตลาดเช้าหลวงพระบาง
เดินดูกันไปเรื่อยนะครับ ว่าจะมีอะไรให้ชมมั่ง
ไหน ใหญ่
เป็นมาหน่อย
ไกลเลย
โลนึงสาวพัน
เก้าพัน
ลำไยลูกใหญ่ใหญ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา
น่ากินมากเลย
เดินก่อนเดิน จะถือ
เดินชมไปเรื่อยนะครับ
โอ้เยอะเลย นี่อะไรหมาคูเยอะเลย
ชมบรรยากาศตลาดเช้า ที่หลวงพระบาง
ขนมปัง
ขนมปังน่ากินมากเลยครับ
โอ้ก๋วยเตี๋ยว
เส้นบะหมี่
นี่นะเส้นเสือ เทียบเลย
ของกินเยอะมาก
อืม
โดยเฉพาะหนังหนังควายครับ นี่ครับหนังควายครับ ราคาไม่แพง เยอะมาก
มันตัวนี้แห้ง
น่ากินดีครับเขาทำสะอาดมากเลยสีขาวๆ
นี่เราก็ติดนี่เนี่ย
ปิ้งๆย่างๆก็มี
ไก่ย่าง
ซื้อยังบ่ซิมบ่เนี่ย
นี่อะไรอ่ะ
นี่เป็นสาหร่ายนะครับ
สลายผัดสุกแล้วทานกับข้าวเหนียวได้เลยลองชิมนะ
อะไร
กินได้ชิมได้
ว้าวว้าว
ลองลองไม่ลอง
อืม
ปิ้งๆย่าง
นี่น่ากิน
ๆ น่ากินทุกอย่างเลยครับ
แถวบ้านมันจะมีร้าน
พวกขนม ไส้กรอก เดินไปเดินมาเจอร้านกับข้าวครับ ดูร้านอาหารน่ากินมากเลยครับแต่ละอย่าง
สิ้นทุบเด้อพุทธมักสิ้นทุบมาเรียกเอารถเด้อ เออซุ่มหมดเลย
มีไส้กรอก เดินไปเลยครับ ของกินเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยครับ โอ้โห มีทุกอย่างครับ พวกของสด ของแห้งก็มี น่ากินทำกันใหม่ๆเลยครับ
ลงอ่อน คืออย่าง
อันนั้นเจ้าบอก
เจ้าบอง
นี่ก็
เส้นๆนี่คือ
น้ำพริกครับ
อ๋อหนังเนี่ย
ปลาร้า แจ่วบอง ผักผลไม้ มีทุกอย่าง
น้อยเดือนเดือน
ไปทั่วมด
เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนี่เขามาข้างล่าง
เอานี่บอก เจ้านี่ โอ้สามอย่าง โอ้ น่ากิน ขนม นี่มัน เขาเอื้อนยัง
อันนี้ขนมบาบิน
บาบินโอ้ใหญ่แท้
แม่น ของหลวงพระบางจะใหญ่กว่าของไทยเด้ของไทยชิ้นเล็กๆเจ้าแม่นแล้ววะ
ใหญ่ อ๋อขายขายอันเท่าไหร่
แค่หนึ่งสิบห้าพัน
ห้าพัน
หมื่นห้าพันกีบ
อ๋ออันนี้ยัง
อันนี้เป็นข้าวต้มอันนี้
อ๋อ
อันนี้สามชิ้นละห้าพัน
อ๋อ ครับผม ขอบใจ
ตัวกระจกเงินท่องตัวเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนเข้าเอามาให้มัดเรื่อยๆเพิ่นเอายังได้บ่
ลูกเห็ด เห็ด นี่เห็ดยังนี่ เห็นไหมเห็ดบ่นี่
นี่มันเห็ดนวด ต้มเจียวกินบักแซ่บๆไอ้
เห็ดหนวด
แม่นแหละ เจียวกินบักแซ่บๆก็
อันนี้เห็ดยัง
แซ่บแซ่บ แซ่บ
เหลืองๆเนาะ
แล้วแปลอ่ะ
เมื่อกันมาติบ
ไปซื้อข้าวก่อน
จะได้จับ
ไม่เหมือนนี่
น้อย
เป็นอย่าง
โอ้บ่บอกเด้
เป้าเฮ้ป้าว่านึกมันเสียงมัน
นี่
โอ้ใจสุกอะ
น้ำหนัง
บ่มันไปหัวตื่นเป็นพูดสวย
โอ้ นี่เลย โอ้ปลาส้มน่ากินนะ
เออคุยโทรใช่ไหม ลูกมาโทรเลยลูกเราน่ะ เราลูกเจ็บรถเราเนี่ย อันนี้ช่วงมัดสามพันบ่ได้
อืม
โอ้เรียบร้อยแล้วแหละ
เขาเขา
บ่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 
เห็ดเยอะเลย
โมต่างประเทศมันต้อง ผิวมีหม้อบักหลายๆมึงเฮ็ดมันน้ำหม้อน้อยแม่กูสิซื้อไป อันหม้อให้คนมีแล้วมึงอะนะ โอ้ยถ้าว่ามึงอยากกินกูซื้อ
โอ้
โลกโลกโลก อืมกำที่กับเต้น
เขาเฮ็ดเป็นแอ่ง
มันนะ
เออเขาเฮ็ดเป็นแอ่งเป็นแอ่งเนี่ย
โอ้มีต่อด้วย
เออเขาเฮ็ดเป็นแอ่ง
ต่อ
ได้ไหมเนี่ย สร้างพันเดียวก็จะซื้อน้ำ
โจ หึ โอ้ต่อ หอยอ่ะ นี่หอยยังเนี่ย อ๋อ หน่อย หมู ต่อ ต่ออะไรมันตัวตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
ตัวดิน
แม่นต่อบ่ ฮะ
ตัวอยู่ดินอยู่คุ้มดิน
ตัวดิน ว้าตัวใหญ่
มีตออยู่หาง
เออตัวหางนิดเดียว ตัวดินตัวใหญ่ใหญ่ นี่หน่วยยัง
ข้อ
หึ
ข้อ
ไม่รู้จัก